อันนี้หมู่บ้านพิบูลวัฒนา นี่เสาธง โอ้ มื้อนี้คือแดดคักแท้ เสาธงกลางหมู่บ้าน เสาธงกลางหมู่บ้านนะคะ ใส่บาตรแล้วเลยพากันมาหาย่างเล่น แล้วค่อยสิเข้าไปเฮ็ดงาน
งามเนาะ นี่นะ งามเนาะ อันนี้ก็คือบ่เอาออกวะ
ไหน
นี่ไหม
เอาออกเฮ็ดอีหยังอะ
น่าเกลียดเนาะ
เบิ่งดอกคูณ ดอกคูณขาวเนาะ
สวยเนาะ
น่าฮักเนาะ
สวยมาก บ่มีหน่วยเนาะ
เดี๋ยวก็มี เดี๋ยวก็มีหน่วย เดี๋ยวมีหน่วยสิมาขอป้านางเอาไปอันนั่นก่อน เอาอันนี้คือยังมีเหลืองๆ นำนี่ไหม นี่คือมีเหลืองๆ นำ
ดอกสีเหลือง
บ่ ฝั่งนี้แหม เออ
เออเนาะ
เออ คือมีดอกเหลืองๆ นำ
โอเค
มันคือดีแท้ บ่มันผสมมาจากเกสรนี่ติ
ย่านแม่นอยู่
เนาะ
นะ
นี่นะ ดีให้